อันนี้เราอยู่ในด่าน Rose City และผมจะเอาตัวนี้ไปตืดตืดตืดบองชอยเอ้ยบองชอยไม่เอาเอาทอดวูฟดีกว่า เราก็จะ spam sunflower ไปก่อนเลย โอเค ได้สองตัวแล้วสองตัวแล้ว ซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้มาแล้วสับเอาน้ำแข็งไปก่อน แล้วก็ repeater มาดิ อืม ซอมบี้ตัวแรกของแบบนี้ไปแล้ว ต่อไป ดูเรียนยังไม่ต้อง hyper shroom ไปนั่นแหละกลับใจ ต่อไป repeater มาเลนี้เนี่ยตึ๊กตึ๊ก โอ้โห และเราก็จะเอาเห็ดกลับใจมากลับใจตัวนี้หน่อย โอเค กลับใจไปแล้ว เป็นพวกเราเรียบร้อย ต่อไปเราจะเอาทุเรียนไปข้างบน ซึ่ง โอ้โห ข้างล่างจะเอาน้ำแข็งไปใส่ก่อน แล้ว โอ้โห ตัวขุดมาแล้ว เออ กลับใจไป เรียบร้อยต่อไปก็ โอ้โห ข้างล่างสถานการณ์ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีแล้วก็จะเอาเห็ดกลับใจไป อุ้ย ตัวกลวยด้วย ต่อไปเราก็จัด เอาทุเรียนมาวางไว้ป้องกัน ซอมบี้ผู้หญิงมาแล้ว ซอมบี้ผู้หญิงมาแล้ว เราเราจะเอาไงดีนะ โอ้โห ตัวนั้นก็ขุดอยู่นั่นแหละ โอเค กลับใจเรียบร้อย โอ้โห โอ้โห ยังไม่ตายอีกเหรอ สงสัยไม่โดนเราต้องแข็งไปก่อน เราก็จะเอาทุเรียนมาเอาทุเรียนไม่แทงเฉย งั้นกลับใจไปเลย โอเค รอแข็งเสร็จเขาก็จะกลับใจเรียบร้อย นั่นแหละ แล้วโอ้โห ตัวขุดมาแล้ว เอ็นนี่ โอ้โห เราไปแข่งตัวหลังทำไม โอเค ข้างล่างสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างแรกเก็บเงินก่อน ให้แข็งแข็งแข็งไปก่อน แล้วก็ทุเรียนมาแทงเนี่ย แล้วก็กลับใจข้างล่างไปแล้วใช้อันติแล้วก็เรียกตัวเบิ้มออกมา ตูม ก็จะผ่านด่านนี้เรียบร้อย ซึ่งเป็นด่านที่ง่ายอยู่แหละ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ และเราก็ได้ตัวใหม่ดูเรียน รอติดตาม อี พี สองนะทุกคน